รู้ไหมหนี้คนไทยพุ่งสูงขึ้นทุกปี แบบหยุดไม่อยู่ ไม่ใช่แค่ใช้เงินเกินตัว แต่มีหลายเหตุผลที่ซับซ้อนมากกว่านั้น รวม 8 เหตุผลทำไมคนไทยถึงเป็นหนี้กันไม่จบ 1. เป็นหนี้เร็ว เดี๋ยวนี้คนอายุน้อยก็เป็นหนี้กันแล้ว กว่าจะแก้หนี้ได้ ใช้เวลานานทำให้เสียจังหวะชีวิต 2. เป็นหนี้เพราะรับข้อมูลผิด 4 ใน 5 ของคนไทย มีปัญหาหนี้โดยเกิดจากการตัดสินใจไม่รอบคอบ 3. เป็นหนี้นาน 1 ใน 4 ของผู้สูงอายุ ยังเป็นหนี้สูงเฉลี่ยกว่า 40,000 บาทต่อคนเลยนะคะ 4. คนไทยเป็นหนี้เพราะจำเป็น 62% ของครัวเรือน มีเงินออมไม่พอเผื่อเวลาฉุกเฉิน 5. เป็นหนี้นอกระบบ 42% ของครัวเรือน มีปัญหาหนี้นอกระบบมากถึง 54,300 บาท 6. เป็นหนี้เกินตัว 30% ของลูกหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อบุคคล ถือบัตรเครดิตกันเกิน 4 ใบ 7. เป็นหนี้เสีย บัญชีหนี้เกือบครึ่ง เป็นหนี้เสียในช่วงโควิดที่ผ่านมา และ 8 เป็นหนี้ไม่จบสิ้น รู้ไหมคะว่า 1 ใน 3 ของลูกหนี้ถึงจะถูกยึดทรัพย์ไปแล้ว แต่ก็ยังปิดหนี้ไม่ได้นะคะ คนไทยไม่ได้เป็นหนี้เพราะใช้เงินเก่งอย่างเดียว แต่เพราะว่าหลายคนไม่รู้จักวิธีการจัดการเงิน ไม่มีเงินเก็บ และกู้แบบไม่ได้วางแผน ถ้าอยากหลุดออกจากวงจรนี้ ป้องกันไว้ก่อน ลองมาเช็คสุขภาพการเงิน ให้เรื่องการเงินฟิตชีวิตแข็งแรงได้ที่นี่เลย เว็บไซต์ FinFit